สบายดีทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้มีอย่างเนงนะาะเพราะว่าโควิดก็เลยแปลว่าสั่งเครื่องมาจากบริษัเทเช็ดมอเนาะเครื่องก็สั่งตั้งแต่วันที่สี่เดว่าเครื่องก็มาฮอตตั้งแต่วันที่สี่เดว่าเราลืมไปเอาอยู่ที่คนส่งหุ้นอรุณเนานะวันนี้ว่างๆก็เลยไปเอาเดี๋ยวจะมาแกะห้ทุกคนเบิ้งว่เดบบใดเครื่องแทนแกะเบิ้งนะคะ มันเป็น pit, มูลวัสภาพเป็นตรงไหนะแต่ก็น่าจะดีอยู่แล้วเพราะว่าเคยเคยทำบริษัทเคยส่งมาให้กับคนชงหุน้นอารมณ์ก็คือแบบสุดยอดไวทันใจราคากับโกแพงบรได้มาปุดบาได้มาปวดมมหัวท้ายในกระเจ้าจเลยแกะยากชุดๆเลย ทุกทุกคนอาจจะสงสัยว่าเออเป็นอย่างอ,อ่มันคือหน่อยเห็นไะหน่อยนะแต่ราคาเสียดไปอยู่ที่หกแสนบวยอาเฉลี่ว่าเกะนักยนิดนึงว่าทาบนแม่เซมเกะ คนโบเสื้อสองแสนหกแสนหกเนอะแพงแพงเป็นคอลลาเจนสองกล้องสองกล้องสองกล้องหกแสนกล้องละสามแสน สำหรับคลิปนี้กะชิโจเพียงเท่านี้นะทุกคนก็แค่มาแกะของดินซืๆฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นกเนี่ยเดอ้อบ๊ายบาย